สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาลัยศิลปากร ประจำปีการศึกษา 2554 เวลา 15:48 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังศูนย์ศิลปวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบ พระชนมพรรษา มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ จังหวัดนครปฐม ในการพระราชทานปริญญาบัตรในการพระขออภัยครับ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศิลปากร ประจำปีการศึกษา 2554 โดยปีนี้มหาวิทยาลัยได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิต ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการจัดการทรัพยากรวัฒนธรรม แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในฐานะที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการอนุรักษ์ และฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมไทย ในหลากหลายสาขา จากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ 5 ราย และพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก โท ตรี รวมทั้งสิ้น 5,265 คน ในการนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่า บัณฑิตได้อุตสาหะเล่าเรียนจนสำเร็จการศึกษาแล้ว ย่อมมุ่งหวังจะออกไปประกอบอาชีพการงาน เพื่อสร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้าแก่ตนและบ้านเมือง การจะทำได้ดังที่กล่าว บัณฑิตจะต้องคิดพิจารณาให้เห็นก่อนว่า งานแต่ละคนนั้นเป็นงานของส่วนรวม หากบุคคลสามารถทำงานของส่วนตนที่ตนรับผิดชอบได้ดีแล้ว งานของส่วนรวมก็จะย่อมดีไปด้วย ในทางตรงกันข้าม บุคคลที่ไม่ใส่ใจในการปฏิบัติงานของตนให้ที่รับผิดชอบให้ดี ก็จะย่อมให้เกิดความเสียหายของส่วนรวมด้วย อย่างไม่ต้องสงสัย เมื่อคิดได้ดังนี้ แต่ละคนจะต้องตั้งใจปฏิบัติกิจการของตนเองให้เต็มความรู้ความสามารถ ด้วยความอุตสาหะพากเพียรและความรอบคอบ ระมัดระวังอยู่เสมอ เพื่อให้งานที่ทำนั้นบรรลุสำเร็จสมบูรณ์และมีประสิทธิภาพ ผลสำเร็จอันเกิดจากกิจการงานของแต่ละคน จะได้ประกอบเกื้อหนุนเข้ากับความเจริญก้าวหน้า ทั้งของบุคคลและส่วนรวม คือชาติบ้านเมือง สมดังที่ท่านทั้งหลายได้ปรารถนา หลังเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานปริญญาบัตร ได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังเรือนรับรอง ทรงร่วมงานเลี้ยงรับรอง ซึ่งทางมหาวิทยาลัยศิลปากรจัดขึ้น เพื่อแสดงความยินดีแก่ผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรดุษฎีบัณฑิตแก่กิตติมศักดิ์ในครั้งนี้ จบข่าวในพระราชสำนัก นาย Ardechai Sukampai รายงาน
ต่อไปเป็นข่าวทั่วไปนะครับ กรรมการกสทช.เตรียมเสนอวาระเร่งด่วนให้คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ เตรียมตรวจสอบกรณีช่อง 3 ยุติออกอากาศละครเหนือเมฆ โดยอ้างขัดกฎหมายกสทช.มาตรา 37 นางสาวสุพิญญากลางณรงค์กรรมการกสทช.เปิดเผยว่า ในการประชุมคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือกสท.ในวันพรุ่งนี้ จะเสนอวาระเร่งด่วนให้คณะกรรมการกสท.พิจารณากรณีช่อง 3 ยุติออกอากาศละครเหนือเมฆ โดยอ้างขัดมาตรา 37 พระราชบัญญัติประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ประจำปีการศึกษา 2551 นางสาวสุพิญญาไม่เห็นด้วยกับข่าวที่กสทช.มองว่าช่อง 3 แบนละครเหนือเมฆเพราะผิดมาตรา 37 เนื่องจากมาตรา 37 นั้นครอบจักรวาลและละเอียดอ่อนต่อเสรีภาพสื่อมาก และการนำไปใช้อ้างพร่ำเพรื่อนั้นจะทำให้สิทธิและเสรีภาพของสื่อถอยหลังกลับไป ในขณะที่ผ่านมากสทช.ไม่เคยใช้มาตรการดังกล่าวสั่งแบนสื่อใดๆเลย แม้แต่กรณีของช่อง 11 และละครแรงเงา ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ส่วนการปลดกลางอากาศละครเหนือเมฆนี้ จะสะท้อนความผิดปกติในการใช้ดุลยพินิจของช่อง ขณะที่นายองอาจ คล้ามไพบูลย์ สส.บัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ เชื่อว่ามีฝ่ายการเมืองเข้าไปแทรกแซงคุกคามสื่อและผู้จัดทำละคร รวมถึงยังเป็นการละเมิดสิทธิ์ของผู้ชมและผู้จัดทำละคร จึงร้องขอให้กสทช.ดำเนินการตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริง ว่าเป็นไปตามทางสถานีได้แจ้งไว้หรือไม่ จบข่าวทั่วไป นายอนุรักษ์ ตะกุดแก้ว รายงาน